หม่อมหมูแดกเที่ยว วันนี้เสนอตอน เที่ยวสวนนวมินทร์สวนออกกำลังกาย
สวนนวมินทร์ภิรมย์
อีห่า
สวนนวมินทร์ภิรมย์
ดูชุดวันนี้ของมันก็คือชุด กางเกงยางยืดที่พวกมนุษย์ป้าทั้งหลายแหล่ชอบใช้ นี่วันนี้ชุดเดินออกกำลังกายของมัน
กางเกงออกกำลังกาย
อีห่าแล้วดูรองเท้าออกกำลังกาย
เออว่ะ
นะ
เอ้ยไม่เข้ากันเลยใส่มาผิดอ่ะ
เห็นไหมอ้างไปเรื่อยตอนแหลจริงๆอ่ะพาเดินสำรวจตรงนี้ก่อนนี่เบื้องต้นสวนนวมินทร์ก็เข้าได้หลายทางนะตรงนี้ก็คือ แยกถนนศรีบูรพาตรงนี้นะรถเมล์สาย7160อะไรพวกนี้ ก็มาได้ จุดสตาร์ทตรงนี้ก็คือ 1,600 เมตรนั่นเองจริงๆแล้วจุดสตาร์ทมันอยู่ตรงกลางตรงนู้นแต่เราสะดวกที่จะเข้าทางนี้เดี๋ยวเราจะเดินให้ครบ1รอบก็ประมาณ2กิโลนั่นเองนี่
โอ้โห
มาดูบรรยากาศ
ไหวไหมเนี่ย
นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน โน่นเลยเห็นไหม โน่น สวนก็จะร่มรื่นนะช่วงเย็นก็จะมีคนมาออกกำลังกาย วิ่งหรือจะเดินก็ได้เนี่ยน้ำ
นี่เพิ่ง5:20
นั่นแหละมึงจะมาไอ้นั่นก็ได้ปิดประมาณ3 ทุ่มนะก็คือห้ามนำพวกแอลกอฮอล์เข้ามาแดกนั่นเองง่ายๆเลย แล้วก็ทางนี้ให้ดูงี้ก่อนสำรวจ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยังไงก็ต้องเดินวนรอบอยู่แล้วนะผมจะพาเดินดูก่อนตรงนี้นี่ ใครอยู่ใกล้ย่านบางกะปิก็มาได้นะเดี๋ยวพาเดินสำรวจรอบๆโดนลงไปเลยอีห่า
เดินเนี่ยเหรอ
ฮะมึงจะเดินไปทำอะไรฮะ นี่มาบรรยากาศอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็พาเดินสำรวจ2กิโลแน่นอนว่าคนคลิปคงจะไม่เปิดแบบ2กิโลนะก็อาจจะมีตัดบ้างนะในช่วงเดิน นี่ผู้คนก็วิ่งการออกกำลังกายช่วงเย็น แล้วก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ นี่จามจุรี
ต้นจามจุรีมาเป็นอย่างนี้
เป็นแบบนี้ ถามกูแล้วกูจะถามใครเห็นไหม ถามอย่างกับกูรู้ไปหมด นี่ ตรงโน้นนะถนน ก็ติดกับสวน ก็แนะนำว่าใครวิ่งก็ถอดหน้ากากส่วนของผมนั้นใส่หน้ากากไปแล้วเพราะว่าริมถนนตรงนี้ก็ฝุ่นเยอะเหมือนเดิมนะค่า PM นี่คือสวนที่อยู่ในละแวกกรุงเทพนั่นเอง เป็นปอดของคนกรุงเทพแต่ถ้าเดินไปฝั่งนู้นก็อาจจะถอดหน้ากากได้นะ
มันเป็นถนนนะเนาะ
วนไปรอบหนึ่งก็ประมาณ2กิโล นี่เห็นไหม บรรยากาศก็จะมีผู้คนวิ่ง หรือจะมาดูสาวๆนุ่งสั้นวิ่งก็ได้นะแถวๆนี้มีทุกวัน ใครวิ่งไม่ไหวก็เดินแบบอีนางเห็ดสดของเรานี่ ดูรองเท้า
มาแอบ โอ้
อีห่า รองเท้าไม่เหมาะกับการ ออกกำลังกายเลยครับมึงมา
เดิน ไม่ใช่วิ่ง
มึงยัง ก็มาช้อปปิ้งในสวนสาธารณะหรือยังไง นี่ให้ดู นะ
สนามเด็กเล่น
แต่ก่อนตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นก็โดนฝนโดนแดดสนิมแดกก็ต้องรื้อออก ทำใหม่ๆอ่ะตอนแรกอะสวยแต่มาหลังๆก็โดนพวก สภาวะอากาศฟ้าฝนบ้านเรา ให้เดินช่วงแรกนะ บรรยากาศคล้ายๆทางขึ้นเขาใหญ่หรือเปล่าวะเอ้ยทางขึ้นไอ้น้ำตกเอราวัณนะนี่ กูดูแล้ว ให้ความรู้สึกเหมือนนะ
บรรยากาศดี
แต่ตอนนี้ไม่มีนะไม่มีภูเขาแน่นอนนี่นี่คือปอดของคนกรุงเทพนี่แล้วก็เป็นบึงตรงนี้ ข้างๆโน่นฝั่งโน้นก็วิ่งกัน ฝั่งนี้ก็มีวิ่งนะจ๊ะไม่ใช่ไม่วิ่ง
เอา 1,800 เมตรแล้วเหรอ
อันนี้คือจุดบอกระยะทางนะเมื่อกี้เราเข้ามาก็สตาร์ทที่ 1,600 เมตรนั่นเองจริงๆว่าจุดสตาร์ทมันอยู่กลางๆแต่ก็ขี้เกียจเดินไปนั้นถ้าเดินไปเดี๋ยวกูก็ต้องวนไปก็จะถึงรอบหนึ่งก็
อ๋อเหรอ
พอดีแหละมืดพอดีนะมันต้องเดินไปเดินมาเพราะนั้นก็เข้าทางไหนก็วนไปรอบหนึ่งกันแหละคิดเป็นง่ายๆก็คือ2 กิโล นะมึงเมื่อยตรงไหนก็หยุดตรงนั้นเพราะว่าเขาทำป้ายมาบอกแล้วว่ารอบหนึ่งคือ2 กิโลมึงจะเริ่มจากตรงไหนก็ได้ แล้วมึงเข้าประตูไหนก็ วนมาถึงรอบหนึ่งก็2 กิโลแค่นั้นเองหรือใครจะเดินไม่ถึง2 กิโลวิ่งไปถึง2 กิโลก็เรื่องของคุณนะไม่มีใครบังคับ นี่บรรยากาศช่วงเย็น แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ อารมณ์ประมาณนี้ เห็นไหม ถ่ายตามอีเห็ดสดก่อน นี่
ดูน้ำป่วย
ดูน้ำ ตรงนี้ก็เป็นลานสำหรับแอโรบิกนะนี่ ช่วงเย็น6 โมงเนี่ยเดี๋ยวแอโรบิกมา ตรงนี้แล้วก็จะมีลำโพงตั้ง
พระจันทร์ขึ้นแล้ว
ตรงนี้ ให้ดูบรรยากาศ
เออเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรตึกแล้วหรอ
อย่าง กูเพิ่งบอกว่า6 โมงจะมีอีหานี่บอกทันทีเดี๋ยวนี้ไม่มีแอโรบิกก็เหรอ ดูมันฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ย ชีวิตมันแต่ละอย่าง
เขาก็ไม่ต้องเตรียมตัวหรอกมันจะ 6แล้วนะอีกครึ่งชั่วโมง
นี่พระอาทิตย์ เห็นไหมพระอาทิตย์ สบายสบาย แล้วก็สาวๆวิ่งต้นไม้ต้นใหญ่ ให้ดูบรรยากาศนะ รอบๆไปเดี๋ยวเราเดินสำรวจไปช่วงแรกก็วนไปรอบนึงแหละ2 กิโล ถ้าอยากมาออกกำลังกายที่นี่ก็เชิญได้พิกัดคือแฮปปี้แลนด์นั่นเองนะแถวแฮปปี้แลนด์ ซอยแฮปปี้แลนด์ถนนศรีบูรพาตรงนี้ หรืออะไรวะ
สวย
นี่ ก็จะมี people มาออกกำลังกายวิ่งกันนะ เห็นไหม นี่ก็เดินมาได้6 นาทีดูซิจะไหวหรือเปล่าอีห่าดูไม่ค่อยออกกำลังกายแดกอย่างเดียว แล้วก็ถือเหี้ยอะไรก็มาไม่รู้พลุงพลังอีกนี่
ไปเที่ยวมาปั่นสกลนคร
ออกกำลังกาย เขามีแต่
ถือของมาด้วย
ชิวๆ อีนี่มาเหมือนกับช้อปปิ้งมาจากไหนสักอย่าง
แค่มาสำรวจยังไม่ต้องออกกำลังกาย
นี่มาสำรวจ
การเดินคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุด
นะ การแดกคือการออกกำลังกายที่ดีที่สุดแดกแล้วก็นอนนี่ ดู อีหานี่มีความคิดวิตถารพิสดารวิตถารโน่น ให้ดู นะข้างหลัง แล้วก็ข้างหน้า เดินแซงอีหานี่เข้าไปหน่อยจะได้เห็นมุม หน้า มุมจมูกของมันมุมหมูของมัน
เหรอ
กลับชาติมาเกิดอีหานี่
จะว่าที่เขาเริ่มต้นตรงนี้เปล่า
นี่
เริ่มจาก
กูบอกว่ามันเริ่มตรงไหนนี่ก็ได้ฮะมึงไม่ได้ไปเป๊ะดังนั้นหรอกก็รอบนึงก็คือ2 กิโลนะเอาง่ายๆนี่ตรงนี้คือจะเขียนว่า จุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นก็เรื่องของมันนะ 2,000 เมตร นั่นก็คือ2 กิโลนั่นเองนี่
นี่ไง2 กิโลเมตร
เห็นไหมแล้วก็จุดเริ่มต้นเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้พอดี2 กิโล คุณวนมารอบหนึ่งก็คือ2 กิโลนี่จะเข้าทางนี้ก็ได้ คือติดกับป้ายรถเมล์เข้าตรงไหนก็ได้เอาที่สะดวกนะ สะดวกตรงไหนก็เข้าทางนั้นแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก เดินไปเรื่อยๆนี่แล้วตรงนี้ก็จะมีแบบจุดเริ่มต้นให้ ดอกไม้ที่สวยงาม ถังขยะน้ำ จุดสตาร์ทนี่ตรงนี้
จุดเริ่มต้น
เรียบร้อย จะเริ่มตรงนี้ก็ได้ก็คือถ้ามึงเรื่องมากมึงก็มาเริ่มตรงนี้ แต่ผมเริ่มตรงนู้นแล้วเดี๋ยวก็เดินออกวนออกเพราะว่าผมต้องออกทางนู้น2 กิโลเหมือนกันใครจะเดิน3 รอบ4 รอบก็เรื่องของคุณ นี่คือสวนนวมินทร์ภิรมย์ร่มรื่น นะใครอยากมาตามรอยเที่ยวตรงนี้ก็ ออกกำลังกายช่วงเย็นก็ได้ สาวๆนุ่งสั้นห่มสั้นตรงนี้เพียบไปหมด โน่นเห็นไหม ฮะ
พูดถึงมันมีไอ้นะ
มานี่แล้วก็จะมีซุ้ม
ดอกไม้
ดอกไม้
<laughs>
ข้างทางแบบนี้ นี่ เห็นไหม ได้บรรยากาศร่มรื่น นี่คือเดินมาก็เดี๋ยวก็เลี้ยวโค้งตรงนู้นนะแล้วก็วนรอบบึงแค่นั้นเอง นี่คือการออกกำลังกายแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆสวนสาธารณะไปด้วยก็จะอากาศดี ช่วงเย็น
แต่ก็ดีนะเขามีบอกว่าต้นอะไรบ้างนะ
ก็จะมีป้ายบอกต้นอะไรใครจะอยากจะศึกษา
มีขนุน
ต้นอะไรก็เชิญนู่นจะเตะตะกร้อก็เชิญตรงนู้น
เตะตะกร้า
เตะตะกร้าจะเตะหน้ามือเลย นี่ให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ฟืบนี่เดินมาแล้วครึ่งทางนะ ให้ดูก่อนสำรวจไปเดี๋ยวตรงนี้ถ่ายปกซะหน่อยนี่
จะถ่ายรูปไหม
นี่
แต่อยู่ตรงนี้มันไม่เห็นแหลมๆแล้วนะ
ให้ดู นี่
นะ
นี่ดู
แหลมๆตรงนี้
เห็นไหม นี่คือบรรยากาศนะครึ่งทาง เดี๋ยวขอเซลฟี่สักครู่หนึ่งแล้วเราเดินไปต่อข้ามสะพานตรงนู้น แล้วก็ ไปเลาะไปเรื่อยๆจนวนรอบหนึ่งก็คือ2 กิโลเมตรนั่นเอง
ไหนนั่ง
นี่ ดูอีหานี่
ถ่ายรูปตรง
ไม่ไหวแล้วนี่ดู
ถ่ายรูปตรง
นี่
ยังเหงื่อยังออก
ดู ด้วยความอุบาทอุจาด
นั่งได้ไหมเนี่ยมันจะผุป่ะ
จะถีบแม่งลงไปเลย
โครมมึงมาทำไง
นี่ครึ่งทางมึงยังทำไม่สำเร็จเลยอีห่า
เหงื่อ ปาดเหงื่อก่อนนะ
อ้าวไปหลังจากเซลฟี่แล้วก็ไปต่อ
ปาดเหงื่อ
อีห่าเดินครึ่งรอบเองเมื่อยแล้วนี่ พาผู้ชมเดินสำรวจรอบบึง แต่อีกคนเดินเดินแค่ครึ่งรอบนี่ก็โอ้โหเหงื่อออกขนาดนี้เลย ทุเรศจริงๆไม่เคยออกกำลังกาย แล้วก็แดกอย่างเดียว
นี่ดอกอะไร
นี่ดอกอะไรอีกฮะ
สวยจ้ะ
ดอกทองมั้งอีห่า โอ้โห นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานนะ ข้ามก็จะขึ้นแล้วก็ลง แบบนี้ ดูสิจะหน้าทิ่มเปล่าอีห่า45 องศาพร้อมกับดอกไม้ ข้างทางริมทาง เดินสำรวจตรงนี้ก็ มีคนเล่นบาส ก็ว่ากันไปห้องน้ำก็มีนะ ตรงนี้ สามารถเข้าไป ดื่มน้ำปัสสาวะในนู้นได้วิ่งวิ่งเสร็จหิวก็ เยี่ยวใส่สักแก้วหนึ่งแล้วก็จิบไปเรื่อยๆ แค่นี้สุขภาพก็แข็งแรงแล้ว นี่ ลานบาสเกตบอล ก็มาแจมได้นะช่วงเย็นๆหรือใครจะมาแต่ไก่โฮ นะบ่ายสองร้อนๆเปรี้ยงๆก็เรื่องของพวกมึงนะ ตรงนี้มันเป็นอิสรภาพของคนเราไม่จำเป็นจะต้องมาช่วงเย็นหรือช่วงดึก มึงจะมาสัก เที่ยงแล้วมึงมาวิ่งให้ชักดิ้นชักงอก็ได้นะนี่ เห็นไหมเป็นไง จะครบแล้วอีห่านี่มันครึ่งรอบ นี่ดู จะรอดหรือไม่ นี่ให้เดินเฉยๆนะ โอ้ยังขนาดนี้เลยดูฟันยืดเลยนี่แล้วก็จะมี ตรงนี้ สามารถโหนยืดตัวได้ นะ ระหว่างทางก็จะมีบอกว่าต้นอะไรบ้าง เวลาเดินก็ให้เดินชิดซ้ายจะมีป้ายบอกส่วนถ้าคนวิ่งก็ให้วิ่งขวา เพราะว่าเดินนั้นช้ากว่าอยู่แล้วก็ควรจะหลบให้คนวิ่งเขาหน่อย
ดอกอะไร
เนี่ย
สังกอ นี
ถามแม่งทั้งวันดอกอะไรอีห่า
เออมีดอกไม้แปลกๆอยู่
ดอกทองมั้งเนี่ยดูแล้วก็คือบอกแล้วไงว่า ไอ้ป้ายมันก็มีบอกนะ แต่อีนี่ก็จะถามตลอดทาง
แม่โดนใจเย็น
ระหว่างทางก็อ้าวถังขยะ นี่ให้ดูบรรยากาศช่วงเย็นนะเห็นไหม พระอาทิตย์แบบโพเพโพเพ
วันอาทิตย์
ที่ผมชอบถ่ายมุมนี้ช่วงเย็นจะมาเดินทุกเกือบทุกเย็น
อ่ะให้ถ่ายให้เวลา
ตรงนี้ แล้วก็เดินไปชมวิวไปเรื่อยนี่คือ รอบที่สองนะรอบเขาเรียกอีกครึ่งรอบ
รอบ ครึ่งรอบ
อันนี้เดินมาจากฝั่งนู้นนะข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะนี่ก็ยังมี ต้นไม้ดอกไม้ เห็นไหม สวยงาม
สดนั่นเอง
เป็นบรรยากาศ รอบๆริมบึง สวนนวมินทร์นั่นเอง ก็มาลองใช้บริการ นี่เห็นไหม ดอกไม้และบรรยากาศข้างทาง ใช้บริการได้นะฟรี
น่ามีถีบเรือเป็ดนะ
เอาเรือเป็ดอีกฮะไม่ใช่แดนเนรมิตหรือเขาดินนะ แหม นี่เห็นไหม เดินผ่านมาอย่างกับ สวนสาธารณะในต่างประเทศเลยนะนี่เพราะจัดสวยดีเหมือนกันนะ สวยก็สวนลุมอ่ะเอาง่ายๆสวนลุมใครเคยไปวิ่งสวนลุมก็ต่างกันนะ ตรงนี้ผมว่าบรรยากาศจัดได้สวยงามนี่เครื่องเล่นสวนลุมรู้สึกว่าพลุกพล่านพลุกพล่านแล้วซกมกซกมกยังไงอยู่นะตรงนี้สะอาดมาก เห็นไหม ให้ดูพระอาทิตย์ ยามเย็น ส่วนเห็ดสดก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่านู่น
รอบ
อีกรอบหนึ่งนะตอนนี้ก็เดินมา เขาเรียกแล้วใกล้จะถึงนอกรอบแล้วนะนี่ก็เดินให้ดู สักรอบหนึ่งก็ อย่าลืม ดูวิดีโอ พวกกูด้วย ให้นานๆนะเพื่อจะได้เปิดรายได้ได้สักทีโอเคหันมาหน่อยสิ
1 กิโลแมว
1 กิโลนะนี่ดูสภาพ นางเอกของเรา อีห่าเขาเดินมาดิเห็นไหมเขาวิ่งอย่างนี้
เยี่ยม
อีนี่เดินช้อปปิ้งจากไหนไม่รู้แล้วมาเดินทำคลิป อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเลยดีกว่านะ นี่บรรยากาศ ไปใกล้แล้วตอนนี้หนึ่งรอบนะ นอกรอบไปเลยนี่ดูการ ดัดขาดัดแขนดัดตัวดัดตน อาจจะมาโซนนี้ก็ได้เพื่อดู ขาอ่อนของพวกสาวๆที่มันดัดขายกแข้งยกขา เดินมาห้องส้วมห้องขี้ตรงนี้ก็มีนะเมื่อกี้ก็มีแล้ว1จุดตรงนี้1จุด3จุดพอดีเมื่อกี้นี้จุดเริ่มต้น1ที่ แล้วก็ไอ้จุดข้ามสะพานอีก1ที่แล้วก็ตรงนี้ จุดที่ใกล้จะถึงทางที่เราเข้ามา
ขาสาม
และตรงนี้ก็มีลานกิจกรรม
บริการ ทหารผ่านศึก
ตีแบด
ขายน้ำ
ตรงนี้ ปกติก็จะมีแอโรบิกนะตรงนี้วันนี้เงียบเลยทางสายปิดวันนี้วันอะไรวะวันอาทิตย์ น่าจะปิดเนอะนี่ลานอเนกประสงค์ อีกที่หนึ่ง
1,400 แล้ว
นี่แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นสะพานนี้แล้วก็จบคลิปแล้วเพราะว่าวนครบ1รอบนั่นเองคิดง่ายๆคือคุณเริ่มจากตรงไหนวนมา1รอบก็คือ2 กิโลนั่นเองนี่ดูอีหานี้เดิน2กิโล
กิโล แมว
อย่างก็เดินให้เดินไป เชียงใหม่อย่างนั้นนะ อีห่าเดินก็ไม่ได้เรื่องเลยนี่
2 กิโลแมวนะ
มานี่บรรยากาศก็พระอาทิตย์ก็คล้อยถ้าคุณเลือกบรรยากาศ ตอนช่วงเย็นก็จะวิวสวยหน่อย
ผิด
พระอาทิตย์คล้อยแล้วก็ริมบึงที่สวยงาม นี่มันจะพาลูกเต้ามาได้ไม่มีปัญหา นี่ช่วงพระอาทิตย์ ตกดิน แบบนี้เลย นะอย่าลืม ครบ1รอบพอดีอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ อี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 
บ้า
ไปบ่ายยัง เดี๋ยวเดินให้ถึงทางออกก่อนแล้วค่อยไป ปิดตรงโน้น
โหดอกนี่สวยอ่ะ
นี่ดอกนี่สวยอีกแล้ว
ดูสิมันเหมือนมีแต่ดอกเลยเนาะ
ดอกสวยอีกแล้ว นี่ ดอกสวยอีกแล้ว สวยของมัน แต่ละอย่าง ก็มาถ่ายรูปเซลฟี่ก็ได้นะนี่พระอาทิตย์ตก บรรยากาศสวยงามมา
แต่พี่ตรงนี้
เดี๋ยวละ มาปิดคลิปเลยอีห่าโน่นทางออกของเราหนึ่งรอบนั่นเองให้ดูตรงโน้นที่เรามานะ เดี๋ยวก็ออกแล้วมันอยากปิดคลิปตรงนี้2 กิโลของมึง
2 กิโลแมว
อีห่า
เหงือกปาดบ๊ายบาย
บ้าจริงๆกดติดตามด้วยไปละ